นวีซ่าขนไปไหนวีซ่าขนไปไหนขนไปไหน
เอาไปไหนนะเอาไปกวาดพื้นเช็ดพื้น เช็ดพื้น
ขนที่นอนไปไหน น้องขนที่นอนไปไหนเนี่ยโอ้ระวังสะดุดวีซ่าเอาหมอนต่อขนไปไหนเนี่ย เอา มีเด็กขโมยมีเด็กขโมย
อะไรอ่ะแล้วขโมยของพี่ผมมาทำไมอะคะ
มีเด็กขโมย
แล้วขโมยของพี่ผมมาทำไมเนี่ยลูก
มีเด็กขโมยผ้าห่มกับหมอนในห้องอ่ะ ขโมยอะไรอ่ะเด็กขโมยเหรอฮะ
ขโมยอะไรพี่ผมมา
ขโมยทำไมเอากลับสิเอากลับนะ
โอ้ย
ตัวเองขโมยมาจากห้องเขาอ่ะ
แล้วขโมยของพี่ผมมาทำไมอะลูก
ฮะ ขโมยมาเนี่ยเอาหมอนเขาไปด้วยเนี่ย เอากลับให้เอากลับห้องให้ใช่ไหม เอาคืนให้ใช่ปะลากซะแบบห้องพื้นสะอาดแล้วเนี่ย
ไปจุบน้ำไปคิดไป พี่ต้าไปจุบน้ำไปคิดไป
เดินไปเดินกลับเอาคืนคืนเอาไม่ให้คืนเหรอไม่ให้คืนเหรออ้วน
เอา ไม่ตัดว่าเหลี่ยมพื้นที่เดินวนไปวนมา
ไม่ให้คืนเหรอ
ขึ้นใจนี่ขึ้นใจนี่
ขอคืนได้ไหม ขอคืนสิ แล้วไร้กาจจริงๆเลย
ได้ที่เดินกิโล
ขอคืนเหยียบเหยียบเหยียบแล้วตัวเองเดินเหยียบอยู่อ่ะตัวเองยืนเหยียบอยู่อ่ะวิซ่าเหยียบ
หน้าลมแต่หน้าลมเนี่ยลม
เหยียบ เหยียบแล้วดูเท้าคือเหยียบผ้าอยู่ ไหนเอาไปไหน
มีช่องรอเดี๋ยวต้องรอไปนะไปกินน้ำกินน้ำ
ดูสองรอบ เอาไปไหนเอากลับมาสิเอากลับมานะเร็ว เอาไปไหนอีกเดี๋ยวมาม่ามาค่ะมาม่าไปกินน้ำนี่เอาไปไหนอีกแล้วเนี่ยไม่ เดี๋ยวมาม่ามาม่าไปกินน้ำเดี๋ยวมาม่ามาม่าไปกินน้ำลงไม่ได้ลงไม่ได้